กี่เปอร์เซ็นต์มันในไม้สักทองเนาะคือคือแม่นางไทยมาอยู่ตรงนี้แล้วผมขอเสกไม้เพื่อจะเพื่อไปส่งเสริมดวงแต่ละคนในบ้าน ไม้หนึ่งต้นเทวดาหนึ่งองค์อะครับ
อืม
ยูทูบเบอร์ถ้ามีคนเมืองอู้เนี่ยอันนี้อู้เมืองของแกของแกนะครับ
ม่วนครับ เนี่ย
รวมรวมอะไรนะข่วงพญาเนี่ยหมายถึงหมายถึงเนี่ยรวมคนล้วของเมืองเหนือมาอยู่
อืม สุดยอด
เจอนะครับมาเชียงใหม่ต้องมาบ้านทิพย์มณี ถ้ามาถึงบ้านทิพย์มณียังไม่ถึงเชียงใหม่ลองมาดูกันเดียวครับหนึ่งไร่นะครับ มามาเชียงใหม่มาแวะที่นี่มากินน้ำฟรีเข้าห้องน้ำฟรีก่อนครับเรื่องอย่างอื่นก็แทนที่อื่นครับ ขอบคุณนะครับผม ทุกคนรับพรนะครับนึกถึงเงินครับไหลมาเทมานะครับ สวัสดีครับเจ้ามูเจ้ามูสวัสดีครับเจ้ามูเอ
นี่
อวันนี้มาเจอกันที่บ้านทิพย์มณีแห่งนี้เป็นที่รวบรวม
นี่
เอางานฝีมือของภาคเหนือมารวมกันหมดครับงานคราบวิ่งเนาะทำอยู่เออคือว่าทำชิ้นเดียวในโลกเออมันมีซ้ำอารมณ์เวลาและอารมณ์เอาคนมาให้เหมือนเจรไนเพชรให้มันมีความคม แต่ละคนจะเหมือนกันนะครับไปเดินไปทางนี้ครับ เห็นไหมครับ
สุดยอด
ดูเปิดเปิดเปิดแอร์เลยต้องแดดอันนี้ฟงจุ้ยเอาง่ายๆเอาฟงจุ้ยอ่ะไข่ไข่นำโชคเล็บคุดกันของเนี่ยอันนี้เริ่มเริ่มนะ ว่าอ่าเสือขาวมังกรเขียวเนี่ยมังกรเขียวอยู่น้ำก็ เอออันนี้เราต้องเอาเสือขาวตกรถอุ้ย
อืมอืม
น้ำต้องมีฝ่ามือเข้าทางเข้าต้องมีน้ำหมดครับ อันนี้ไม้กันเกาไม้กันเกาเออไม้กันเกา เล็บคุดนี่คือ กันสิ่งชั่วร้ายเออเราจะได้ความรู้เลยนะเออมาตรงนี้โอ้นี่ไม้ต้องบองรู้เหไม้ต้องบองเออไม้เสื่อมสภาพแล้วที่ว่าคือคนมาทำอ่าเขาเรียกว่าอันนี้เนี่ยเอ่อโฮมสเตย์เนาะเมื่อก่อนมันมีไฟฟ้า แรงโดนบันดาลใจจากเพลงอาจารย์มโนเพชรจรัญมโนเพชรอ่ะเออบ้านมันมีแสงสีอ่ะมันมีทีวีมันมีน้ำประปาเออ
บ้านบนดอยบ่มีแสงสี
มันมีทีวีมันมีน้ำประปา
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็สายสัมพันธ์ช้าง
อืม
เอาไม้รางน้ำสมัยก่อนมันมีมันมีซีเมนต์เพื่อเอาน้ำจากห้วยหนึ่งไปห้วยหนึ่งคือเจาะรางน้ำอันนี้ลำปางหรือปูนแป้นหน้าอันพะเยา
อื้อฮือ
เออไปเที่ยวไปเที่ยวไม้สักนะคุณไปนะ อันนี้ก็ต้องบัง อันนี้ทำไมต้องแกะเป็นเป็นลายดอกกล้วยไม้
นี่
ตลาดนี่ตังตังอิสลามครับตังร้านอาหารเอ่ออิสราเอลเนี่ยอิรักอิหร่านเนี่ยอันนี้อันนี้แบบบนชอบตัวเออ
อ๋อ
ลอดรั้วอันนี้เศษไม้ ทำเหรอทำ พระวันพุธกลางวันพระใจบุญ
อา
อันนี้ห้ามสมมติแล้วก็ห้ามสมมติชัยวรมันเนี่ยมีราหูย้ายมีราหู ดูดคืนพลังสามโลก
นี่
อันนี้ก็สายสัมพันธ์นี่
ช้าง
จ้าง อันนี้ลูกจ้างหัวทุยนะครับครับเดี๋ยวครับไปแอวไปพ่อองค์คเนศ
โอ้ อลังการ
ลายอันนี้ครับ ลายนี้ขายได้นะครับ คนชอบ
นี่
คนจีนบางทีไปชอบเป็นตัวเป็นตนชอบอย่างเงี้ยครับไปเนี่ยไปถ่ายสถานใจบ้าน
อืม
อันนี้หนุมานสุวรรณมัจฉาเริ่มเริ่มละเริ่มละแต่อันนี้ยังแบบเป็นนางเงือกเด้อเพราะว่ายังไม่ยอมรับหนุมานเด้อยังไม่ได้เก็บเงินมาแต่งงานเด้อประมาณนี้จุดเด่นจุดรองออกมาจุดนำพาผมคุมเรื่อง curve เส้นโค้ง curve นี่ลายลายอันนี้อันนี้ระดับ master นะ
อื้อฮือ
teacher นะ master นะ master ครับมันจะโค้งแล้วมันมีงามครับพี่ไอ้
ช้อยมีอ่อนช้อย
คือคือเป็นของจุดเปลี่ยวไฟหยดน้ำเนี่ยครับประมาณนี้เอออันนี้ครับชัยวรมันเอ
โอ้โฮ
อ ขอมคแมคแม
อลังการ
จะมีแปดสมัยนะเว้ยแปดสมัยมันลบล้างข้าวพันทุบมงกุฎอันเดียว แย่งอำนาจด้วยเพราะมันอยู่ศิลาแลงนะมันฮ้อน
อืมครับครับ
อันนี้เอาไม้จากไม้เสื่อมสภาพแล้วมาแปลเป็นเงินแต่แกะไม่รอเจ้าของแต่มันมีใครสร้างด้วยแกะไว้รอเจ้าของ
ของ
นี่อารมณ์อารมณ์นะอารมณ์ไม่ยิง อัปสรานะครับอัปสรา เนี่ยอัปสราในตัวนี้ครับ มาตะเพเออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มันมีมันมีไฟฟ้ามีน้ำประปามันมี oil no oil no car
อืม
โฮมสเตย์ ถัดไปก่อนสายสัมพันธ์ อันนี้นะต้องมีหัวหน้ากัน ในกรมกองต่างๆก็มี leader หัวหน้าด้วยเนี่ยหัวหน้า แต่หัวหน้าต้องแบกรับภาระจ่ายเงินเนี่ยในวันพุธในสิ้นเดือนนะก็จ่ายเงิน <laughs> ภาระหนักหน่อย
หัวหน้าหยุดหนึ่งวันอ่ะ
เออหัวหน้าเออแม่ละเออยูทูบเบอร์ถ้ามีคนเมืองอู้เนี่ยอันนี้
จ่ายเงินเดือนหัวหน้าหยุดเออ
ม่วนครับ
อู้เมืองของแกของแกนะครับ
เนี่ย
รวมรวมอะไรนะข่วงพญาเนี่ยหมายถึงหมายถึงเนี่ยรวมคนลวกของมึงเนี่ยมาอยู่เป็นข่วงพญาข่วงพญาเหมือนข่วงประตูตาแปรเนี่ยเออข่วงพญา
อืม
ข่วงลวก
ของลวก
เศษไม้มันต้องตัดบนหัวมันครับเพราะมันเมื่อมัน curve เพราะมันสวยครับ
มันงามเนาะอ๋อ
มันจบด้วยธรรมชาติ นี่เราไม้สองนางเนี่ยไม้สองนางนี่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 ครับ ไม้สองนางเหมาะสำหรับคนวันจันทร์วันจันทร์เลขสอง
อืม
สามนางกับวันอังคารเออวันอังคารมันจะมีพวกอาทรัพย์อำนาจแคล้วคลาดปลอดภัยพี่วันไหนก็ลืมไปละ
พูดครับ
พุธกลางวันนะ
พูดกลางวัน
เออวันพุธเลขสี่ทำบุญกับไปมันไฟตกน้ำ มา ไอ้หนูเอาสังไปพ่อหน่อยเร็วๆหน่อยสัง นี
อื้อ่ฮือ
ทุกคนประนมมือเขาต้องจุดเทียนกับบอกจุดเทียน
รับก่อน ก่อนหวยออก
พรุ่งนี้จำพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตรวจเลย
วันละสองเล่ม
คนละสองเล่มปักซ้ายก่อนแล้วปักขวา เอาสัง เอาสังมาได้ครับเด็กเอาสังไปพ่อหน่อย เจ้า ความลับทำความสั่นคือบอกก็ได้คือคนดีแบบนี้ สังเกตนะครับสบตาท่านเลิศขึ้นไปตาที่สามเพื่อทำให้เรามีมีวิชั่นมีอย่างเงี้ยสัมผัสที่หกขึ้นมาโอมสิคเนสายะนะมะชยะคะเนชะชยะคะเนชะชยะคะเนชะเทวามาตาชาจีปราปติปีตามหาเทวาสาธุวันตะโกคะระเพสินทุระเสเทมุเสยีอังสุริอังคณโปอังกตกะโปรกายาทะนานาโปรกตังโพธินะพระปยาสาธุสาธุองค์ปู่พระเนตรปาง เสวยสุขจงส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้าที่ยืนอยู่ข้างหน้าทุกคนอ่ะถ้าได้ยินว่ามั่งคั่งร่ำรวยรวยทรัพย์มหาศาลเป็นพันธนะทำกิจทั้งปวงที่ตั้งใจไว้สำเร็จฉับพลันใดแคล้วคลาดจากอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงไม่ว่าไปนั้นจะเกิดจากมูลเหตุใดๆให้ดับสิ้นสูญไปขอความสวัสดีและมหาลาภจงมีแก่ตัวข้าพเจ้าลูกเมียข้าพเจ้าสถาบันกรมกองบริษัทร้านกระทรวงที่ข้าพเจ้าอยู่เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปด้วยเทินทุกคนรับพรนะครับนึกถึงเงินครับไหลมาเทมานะครับ สบตาท่านว่าตามผมนะครับขอคำขอของข้าพเจ้า
ขอคำขอของข้าพเจ้า
จงเป็นผลสำเร็จ
จงเป็นผลสำเร็จ
ฉับพลันทันใดด้วยเท
ฉับพิลันทันใดด้วยเทอญ
น สาธุสันติโอมนมัสเต เขาปักเรียงกันก็ได้ครับแล้วก็โอมนมัสเตด้วย ปักขวา มีข้อนมันบังเจ็บมือมันลวกเออครับปักซ้ายก่อนแล้วปักขวา ยังมาจบได้อธิบายเห็นหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพูดว่าเขาหูบัดแตงมั้ง เชิญเลยครับ ไปมาแล้วเนาะ
ซ้าย ปักขวา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยครับ
ซ้ายขวา
องค์คเนศท่านต้องมีนะครับ องค์คเนศที่ถูกต้องต้องมีเนาะ หัวใหญ่ หูใหญ่ งวงยาวหนูใกล้ตีนงูใกล้ท้องอ่า น้องเฟรมน้องเฟรมครับน้องเฟรมลูกค้ามารับลูกค้าหน่อยลูกลูกชาย ทำไมหูใหญ่ต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนหัวใหญ่คือสะสมองค์ความรู้สะสมพระเวท งวงยาวเพื่อแสวงหาความถูกต้อง อยู่ในความดีความงามความจริง
พี่แอเล่น
เออ
ปักตักแก้ว
ทำไมหนูใกล้ตีน หนูคือ
ปักครับ
บริวารมือขวาเขา
เข้ามาได้เลย คนไม่หมด
งูทำไมใกล้ท้องเพื่อจะเตือนสติว่าพอดีพอดีห้ามเกินตัว มีเงินเท่าไหร่ลงทุนเท่านั้นมีท้องเท่าไหร่กินเท่านั้นห้ามเกินตัว ทำไมมีขนมที่ติดงวงตลอดเวลาต้องทำงานทุกวันทำงานทุกวันท้องใหญ่มีเงินแน่นอนทำทิ้ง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  เขาท่าเหรอ
เข้าท่าครับ สุดยอด
ที่นี่สอนเรื่องความเชื่อครับไม่ใช่มันแบบงมงายนะครับ คือโดยมีสติขอท่าน แค่เป็นการขอท่านเป็นปรมัตตมันเข้าใจถึงพัฒนาท่านเป็นปฐมบูชา พ่อศิวะสาวะถ้าบันับถือองค์ลูกข้าพเจ้าได้อย่างเพื่อสำเร็จ คือเป็นปฐมบูชา ไปไหนเป็นต้องโอมอ่ะหมู่คาถาอาคมเหมือนกันเนาะพี่ไอเขาต้องโอม โอมพิษณุกันเจวะประสิทธิเมอันนี้ของเก่าของเชียงใหม่โอมพระพิษณุกันเจวะประสิทธิเม เมื่อก่อนหน้าเบิ้ลจะแกะหน้าเขาเนี่ยเหมือนหนู ตอนหลังมาผมพลิกแพลงเหมือนจาง หนูนี่ฆ่ามาตายนะพี่ไทย
ครับ
หนูนี่ฆ่ามาตายและเก่งที่สุดคือกัด กัดอุปสรรคทะลุทะลวง มุสิกะฆ่าไม่ตายไปเข้าไปนั่งในต่อ เชิญเลยครับ น้ำเย็นมาที่กาแฟกาแฟสี่ถ้วย สูตรของผมเนี่ยครับมันต้องหัวเรื่องผีอยู่ในไม้เนี่ยผมจะนิมนต์แม่นางไพรอ่ะมาใกล้ๆเลยครับยูทูบ เอ่อเอ่อนิมนต์เอ่อเทวดาที่อยู่ในไม้อ่ะเพื่อมาอยู่ตรงนี้เพื่อข้าพเจ้าขอเศษไม้ในในในเนี่ยในไม้เนี่ยคือมีแร่ทองคำกี่เปอร์เซ็นต์มันในไม้สักทองนะคือคือแม่นางไพรมาอยู่ตรงนี้แล้วผมขอเศษไม้เพื่อจะเพื่อไปส่งเสริมดวงแต่ละคนในบ้าน ไม้หนึ่งต้นเทวดาหนึ่งองค์อะครับ พูดเยอะแยะผมอยู่กับไม้มาสามสิบปีครับนะนะที่แกะลอกอันนี้จินตนาการ เอ่อสุวรรณมัจฉานะครับในเมืองบาดาล มาทำอันนี้หน่อยครับเดี๋ยวเอ่อเรื่องหน่อยหน่อยได้ครับ อันนี้ครับอันนี้อันนี้เอาขยับมานี้หน่อยอันนี้สุดยอดกินรี คนนี้แกะตายไปละนี่กินรี ชื่ออาจารย์ชัยตายละเก่งนะอันนี้กระถางดอก ความ ชุ่มฟูในซับเปอร์ มันเพ้นลงมานะครับนะ เอาตรงนี้หน่อยนี่อะไรครับ Master Make Master Make จะงามครับ Teacher Make จะงามได้ไรมันจะซับซ้อน อันนี้พูดกลางคืนนะพี่พูดกลางคืนอันนี้มีผู้หญิงและมีผู้ชายครับกินรีเพิ่มคือ สมาชิกเฉพาะ พันก็มันเกี่ยวกันมันเกาะกันนะครับเกี่ยวกัน ผู้ที่สุดผู้ที่สุดอาจารย์ ใกล้ๆกับสาระ อันนี้ก็ไว้สอนนักเรียนนักศึกษาเพราะว่าผมเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วครับที่นี่แหล่งเรียนรู้ โอเคเนาะไปเรียนเนาะ เจอนะครับมาเชียงใหม่ต้องมาบ้านทิพย์มณี ถ้ามาถึงบ้านทิพย์มณียังมาถึงเชียงใหม่ลองมาดูคนเดียวครับหนึ่งไร่นะครับ มามาเชียงใหม่มาแวะที่นี่มากินน้ำฟรีเข้าห้องน้ำฟรีก่อนครับเรื่องอย่างอื่นก็แพงที่อื่นครับ ขอบคุณนะครับผม ยินดีที่อันนี้ ตั้งแต่เกิดมาได้เนี่ยอันใหญ่ที่สุดเนี่ย
แผ่นเดียว
แผ่นเดียว อันนี้หน่อยก็ได้อ่ะอธิบายหน่อยก็ได้ต้องมีหัวหน้าเอ่อ reader ต้องมีเลขาเก็บเงิน อันนี้อันนี้หมายความสมมุติว่าเรามีลูกทีมประมาณสี่สิบคนเนาะซาวคนนี่ไปลุยงานก่อนอีกแถมซาวคนไปเก็บเงิน อันนี้อันนี้แผนฮวงจุ้ยเดินตามกันครับ เอ่อสามารถส่วนกันคือลูกเท่านั้นหมู่นั้นต้องเดินตามกันโฟลไปด้วยกันนะโฟลไปด้วยกันนะรูไปด้วยกัน อันนี้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำมีดอยเนาะจุดเด่นจุดรององค์ประกอบจุดเด่นคือช้างจุดรองคือต้นไม้วัวเองครับ อันนี้มังกรห้าเล็บกษัตริย์ใช้สี่เล็บรัฐมนตรีใช้ฮะเป็นแบ่งกันหรอ ต้องมีลูกแก้วท่านเล่นถ้ามีมีลูกแก้วท่านเล่นคือซุกซนจะไปเลยไปเถย
อืม
จุด center อันนี้คือตัวประธานนะครับ
อืม
นี่ปลาช้าง อันนี้ในในหนังสือวรรณคดีของอาจารย์ เซตมันนะครับเข้าไปดู ผมก็นอนหนังสือมาครับมีหนังสืออ่านกัน โอเคนะปอน้ำบอกเนาะ
ครับผม
ครับผม อันนี้เก้าแสน
แผ่นนี้เท่าไหร่ล้านหนึ่งล้านก่อน
เก้าแสนล้านประมาณล้านปลายเลยแต่ประเด็นนี้เก้าแสนได้อยู่ อันนี้อันนี้เปื้อนตำรวจกันนั่นแหละปลามาเอามาแลก
อ๋อ
แลก อันนี้อันนี้คู่นี้แสนห้าหมื่นสองตัว
ปัด
เก็บมันยากครับ
อืม ละเอียดเจี๊ยบ
มาเลยนะครับบ้านทิพย์มณี <laughs> บ่ผิดหวังครับส่งถึงบ้าน เอาเอาเงินยัดเต็มกระเป๋าครับ <laughs> มาโลดบัตรวีซ่าก็มีครับ ใช่ครับ มามามา
กาแฟเนาะกาแฟกาแฟอ่ะ
อ๋อกาแฟ
นี่สองปีแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่ปีเดียวครับ
คนเดียวแกะ
คนเดียวอันนี้ประมาณถ้ามีหัวหน้าหนึ่งคนนะครับหัวหน้ากับกับเก็บครับกับเก็บมาดูแลให้ผม
พิพิธภัณฑ์บ้านทิพย์มณีเหรอ
เออพิพิธภัณฑ์บ้านทิพย์มณีเออ
แห่ใคร
แล้วนี่นี่กันหน่อยพิพิธภัณฑ์บ้านทิพย์มณีอันนี้เอาความเป็นเมืองเป็น background ก่อน ส่วนใหญ่จะแฝงด้วยความเป็นเมืองเลยครับเอากัวกัว ก็ ตรงนี้น้อยๆกับประมาณสิบคนลูกสิบคนอันนั้นใหญ่นะสิบสองคนเองมังกรสิบคน
วะเข้า
อันนี้อัตลักษณ์ของล้านนานะครับของเนี่ยอันนี้ก็แม่นครับที่ตักเอาแกเข้าคู่เนี่ยแม่นครับ interior ครับ interior แต่ภูเก็ตสมุยยังมามามาเหมา พันห้ามาได้เชิญเลยครับ นำบัตรผมมีตรงนี้นะครับหยิบไปได้นะครับ